คุณผู้ชมคะในช่วงที่แล้วนะคะคุณยุคนนั้นได้ลำดับข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงไปถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยได้ทิ้งโจทย์คำถามภายใต้ยุทธศาสตร์แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างที่เรานั้นจะได้มาถอดรหัสกันต่อค่ะว่าเพราะอะไรคนเสื้อแดงจึงมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายโค่นล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างคือยุทธศาสตร์การต่อสู้ของคอมมิวนิสต์ที่ถูกนำมาใช้เป็นอุดมการณ์ต่อสู้กับลัทธิล่าอาณานิคมโดยการร่วมมือของประเทศต่างๆที่มีจุดร่วมเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันก็รักษาจุดต่างของแต่ละประเทศภายใต้ระบอบที่แตกต่างกันยกตัวอย่างการรวมตัวของฝ่ายสังคมนิยมและทุนนิยมหมายความว่าการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงที่มีอยู่หลากหลายกลุ่มตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาได้เดินไปในลักษณะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างดังที่คอลัมนิสต์บนเว็บไซต์ไทยฟรีนิวส์สื่อเครือข่ายคนเสื้อแดงได้ขยายความเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี 2553 ว่าแนวรบสำคัญของเสื้อแดงมี2แนวรบมันไม่ต้องสัมพันธ์หรือร่วมมือกันตอนนี้ 1. แนวรบเปิดเผยหรือบนดินคือคนเสื้อแดงมีนปช.เป็นแกนนำและสร้างมวลชนอย่างเปิดเผยเป้าหมายหลักอยู่ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์และพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษต้องการแค่ปฏิรูปการเมืองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขยายความเพิ่มเติมแนวรบส่วนนี้ประกอบไปด้วยแกนนำหลักอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสยเกื้อนายวีรการมุสิกพงศ์และแกนนำนปช.แดงทั้งแผ่นดินก่อนยุคที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นรักษาการประธานนปช.ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นหลักมีเป้าหมายอยู่ที่การโค่นล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐ 2. แนวรบใต้ดินลูกชาวนาไทยระบุว่าเป็นการโจมตีใต้ดินที่รุนแรงและเฉียบขาดแม้ไม่มีการใช้อาวุธใดๆทางกายภาพแต่อาวุธคือซีดีเนื้อหาที่รุนแรงระดับเดียวกับระเบิดนิวเคลียร์เป้าหมายคือทำลายลัทธิซาบซึ้งหรือระบอบราชาธิปไตยหรือปฏิวัติประชาธิปไตยไม่ใช่แค่ปฏิรูป
ผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะครับรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้า ยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับครับไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะ ได้ครับ
แนวรบใต้ดินนั้นสามารถจำกัดความหมายว่าเป็นขบวนการล้มเจ้าอาทินายชูพงษ์ถี่ถ้วนนายจักรภพเพ็ญแข นายใจอึ้งภากรและแนวร่วมจำนวนหนึ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศมีเป้าหมายอยู่ที่การโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ผ่านมาได้ทำการเคลื่อนไหวซุกซ่อนอยู่ในกลุ่มแนวรบบนดินเนื่องจากแนวรบใต้ดินมีจุดอ่อนเกี่ยวกับปัจจัยมวลชนผู้สนับสนุนและเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดกฎหมาย ความสัมพันธ์ที่ว่านี้ลูกชาวนาไทยระบุว่าแม้ทั้งสองแนวรบไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่นี่ก็เป็นแนวรบที่สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์เพราะการรวมตัวกันด้วยเป้าหมายแบบอัตโนมัติหรือจะพูดอีกในย่านหนึ่งว่าต่างฝ่ายต่างใช้กันเป็นเครื่องมือดังที่พันตำรวจโททักษิณเคยพูดเอาไว้ว่ามีกลุ่มล้มเจ้าอยู่ในคนเสื้อแดงแต่ก็ไม่จัดการ
ถ้าจะมีก็น้อยมากแทบจะหาไม่ได้ก็แล้วกันว่า คิดจะล้มล้างสถาบัน ไม่จงรักภักดีไม่มีหรอกครับมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้ รับรองเลย
ขณะเดียวกันการประวารณาตัวเองว่าเป็นไพร่ก็เพื่อหล่อเลี้ยงแนวความคิดดังกล่าวเอาไว้เป็นเครื่องมือหรือแนวร่วมสำหรับการต่อสู้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์แม้ว่าพันตำรวจโททักษิณจะไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นไพร่ตามทฤษฎีการแบ่งชนชั้นก็ตามลูกชาวนาไทยเปรียบเทียบความเป็นแนวร่วมเดียวกันของทั้งสองแนวรบไว้อย่างเห็นภาพกับการเดินทางโดยรถไฟโดยแนวรบบนดินต้องการไปแค่จังหวัดนครสวรรค์แต่แนวรบใต้ดินต้องการไปจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งใช้เส้นทางเดียวกันจึงไปด้วยกันก่อนแล้วเมื่อถึงจังหวัดนครสวรรค์ค่อยมาตกลงกันอีกทีว่า แนวรบบนดินจะไปจังหวัดเชียงใหม่ต่อหรือไม่ หรือเปรียบเทียบง่ายๆตามทฤษฎีแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างก็คือจังหวัดนครสวรรค์คือจุดร่วมเดียวกันแต่จังหวัดเชียงใหม่คือจุดที่แตกต่างกันนั่นเองซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบว่าชัยชนะการเลือกตั้งเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐคือจังหวัดนครสวรรค์ก็จะเท่ากับว่าแนวรบบนดินและพันตำรวจโททักษิณบรรลุเป้าหมายแล้วใช่หรือไม่ หนังสือคู่มือการต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้าที่ชื่อสงครามอภิมหาอมตะยุทธระหว่างเทวดากับไพร่สารขันไพร่สู้นายสงครามชนชั้นสามารถอธิบายสถานการณ์จากอดีตถึงปัจจุบันได้อย่างแม่นยำพร้อมกับชี้ถึงยุทธวิธีการต่อสู้ในอนาคต ในหน้าที่ 25 หัวข้อว่าด้วยชัยชนะสามารถแบ่งชัยชนะออกเป็นลำดับชั้นด้วยปัจจัยพิจารณาดังนี้เกจิกล่าวว่าสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะต้องดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง 3 ประการคือ 1. ไพร่ทำให้เทวดาปกครองประเทศไม่ได้ 2. ไพร่ส่วนใหญ่เข้าร่วมการต่อสู้ 3. ไพร่ตั้งรัฐบาลของไพร่เข้ามาบริหารประเทศได้เอง ถ้าไพร่ไม่มีรัฐบาลรักษาการ ไพร่ก็ไม่มีทางจะได้รัฐธรรมนูญฉบับไพร่ ไพร่ก็ไม่ได้ทรัพย์สินที่ถูกปล้นไปกลับคืนมา และไม่มีทางจับกุมไดโนเสาร์ขึ้นศาลประชาชนได้เลย ไพร่ด้วยกันเท่านั้นที่จะร่วมกันทำงานใหญ่แบบนี้ได้จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์ในปัจจุบันกับหนังสือคู่มือการต่อสู้ฉบับนี้ ก็อาจจะพิจารณาว่ารัฐบาลไพร่ได้เกิดขึ้นแล้วใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปที่บอกว่าจะต้องมีรัฐธรรมนูญไพร่และจับไดโนเสาร์มาขึ้นศาลก็น่าจะพิจารณาไม่น้อยนะคะว่าเป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงณขณะนี้ที่ต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และให้มีการนำนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาขึ้นศาลใช่หรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะจากข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงไปถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ดูเร่งรีบและร้อนรนผิดปกติถึงขนาดขู่ว่าจะนำมวลชนมาต่อสู้กับรัฐบาลนั้น ก็ด้วยท่าทีนี้แสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวลได้หรือไม่คะว่าอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นในขั้นตอนของการต่อสู้ไปสู่เป้าหมายเพราะรัฐบาลที่ถูกตั้งขึ้นมานั้นได้บรรลุเป้าหมายของตัวเองแล้วทำให้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปต่อให้ถึงจังหวัดเชียงใหม่ รอยเตอร์วิเคราะห์วาระหลักของรัฐบาลคือการนำพันตำรวจโททักษิณกลับประเทศโดยไม่ต้องรับโทษจำคุก2 ปีคดีที่ดินรัชดา หมายความว่าสำหรับพันตำรวจโททักษิณการได้มาซึ่งอำนาจรัฐเพื่อใช้เป็นเครื่องมือปลดล็อกตัวเองออกจากการกระทำผิดกฎหมายคือเป้าหมายเดียวที่หมายมั่นเอาไว้ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นการยกระดับการต่อสู้ตามขั้นตอนของขบวนการล้มเจ้าจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่อไปเพราะอาจสร้างปัญหาและเงื่อนไขใหม่ไม่รู้จบซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยลบที่จะทำให้พันตำรวจโททักษิณบรรลุเป้าหมาย จึงเป็นที่มาของแผนการนิรโทษกรรมให้กับทุกคดีทางการเมืองนับตั้งแต่ปี 2549 จนนำมาซึ่งความวิตกกังวลของคนเสื้อแดงว่ากำลังถูกพันตำรวจโททักษิณสลัดทิ้งใช่หรือไม่ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้แบบเป็นรูปธรรมว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นกำลังเลือกที่จะประสานรอยร้าวกับกองทัพตามแนวทางปรองดองแก้ไขไม่แก้แค้นเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ของตัวเองแต่ไม่ใช้เป้าหมายของคนเสื้อแดงเรื่องนี้ตามต่อกับคุณบุรดมในช่วงสุดท้ายค่ะ